มันอืดไปใช่ไหมครับ
ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ ไอ้หวังไอ้หวังตายแน่ตายแน่ ไอ้หวัง ไอ้หวังมันชอบขับรถ รถความตั้งหลายตลม เกือบเป็นสมมาแล้วหลายครั้ง ดีบุญละไอ้หวังยังช่วยไม่งั้นก็มวยมรณังไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวังไอ้หวังตายแน่ละตายแน่ ไอ้หวัง ไอ้หวังมันอารมณ์ร้อน คลั่งคนละเหมือนคนคุมคลั่ง เหยียบรถก็สวีทสวัสด หักปาดหน้ารถโกดัง ดีบุญละไอ้หวังอย่างดีไม่งั้นก็สี เป็นพี่ต้องฟังไอ้หวังตายแน่ละตายแน่ไอ้หวังไอ้หวังตายแน่ตายแน่
โอ้ยแม็กเอาเนื้อมา เขียนนักเรียนครับนี่เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่แม็กร้องภาษายังควบกล้ำมันกล้ำมันต่อไปหมดไอ้หวังมันชอบขับรถเหยียบหมดละหมดมันลง มันลงดอเด็กแม่กดก่อนแล้วไปหาคำว่าละคือเหยียบหมดละไม่บรรยะบรรยังคือไม่ใช่เหยียบหมดละไม่บรรยะบรรยัง มันต้องลงกฎก่อนมีตั้งหลายอันที่แบบว่าเกือบเป็นศพมาแล้วหลายครั้งเกือบเป็นศพมาแล้วหลายครั้งระวังดีๆนะฮะก็เดี๋ยวก็ค่อยว่ากัน ทีนี้คี